สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่วงธรรมปิกมาปักกับท่านผู้ชมแถมวันนึงครับรายการข่วงธรรมวันนี้เอาสัญจรมาที่วัดเจ็ดยอดเพื่อมาพอการอันไหว้ครูของสาขาพุทธศิลปกรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกเราจะไปพอว่าเปิ้นจัดงานครั้งนี้เพื่ออะยังนี่นะครับแล้วก็ชื่อรายการวันนี้เราก็จะตั้งชื่อว่าพุทธศิลปกรรมล้านนาในสายตาของพระและครูครับรายการข่วงธรรมเป็นรายการผลิตร่วมระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกพระอารามหลวงสถานีโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่และสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ วัดยานนาวาโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณอย่างที่ได้เกริ่นนะท่านผู้ชมฮู้นะครับว่าเราได้มีกิจกรรมเรื่องของการไหว้ครูสาขาพุทธศิลปกรรมเพราะฉะนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศของการไหว้ครูและนอกจากนั้นเราไปสัมภาษณ์ผู้บริหารแล้วก็ครูที่มาสอนได้สายตาของเปิ้ลนั้นพุทธศิลปกรรมจะเป็นประโยชน์ต่อการพระศาสนาจะใดนะครับเราไปชมเรื่องราวของการไหว้ครูแล้วก็ท่านที่จะมาให้ความกระจ่างเรื่องไหว้ครูในทัศนะของชาวพุทธนั้นคือดร.พรศิลป์รัตนชูเดชสักคำหนึ่งครับไปปาเปิ้ลครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับอาจารย์ดร.พรศิลป์รัตนชูเดชอาจารย์ประจำมจรวิเขตเชียงใหม่ได้ให้เกียรติกับรายการข่วงธรรมในวันนี้อาจารย์ครับเรียนถามอาจารย์ว่าการไหว้ครูของมจรวิเขตเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นไหว้ครูด้านพุทธศาสนาอาจารย์ลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับว่าการไหว้ครูที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรครับ
อ๋อการไหว้ครูของเขานี่เนื่องจากว่าเขาทำพิธีครอบครูของแผนกพุทธศิลปกรรม ซึ่ง ศึกษาและก็ เพื่อจะอนุรักษ์สืบทอดและพัฒนางานพุทธศิลปกรรมด้านสถาปัตยกรรมประติมากรรมและจิตรกรรมนะครับทีนี้ก็ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ เนื่องจากเป็นช่างทั้งเราศึกษาเกี่ยวกับฝีมือช่างงานช่างทาง พระพุทธศาสนาดังนั้นครูของเราที่สำคัญที่สุดก็คือพระรัตนตรัยที่มีพระพุทธเจ้าเป็นองค์สูงสุดแล้วก็หมู่เทพเจ้าหรือเทวดาอะไรต่างๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อันเนี้ยเขาก็เชิญมาตัวแต่เขาต้องถือว่าพระพุทธเจ้านี่สำคัญที่สุด
ครับ ประมาณนี้ ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นงานพุทธศิลป์
ครับ
และการครอบครูของเขาเนี่ยเป็นทางฝ่ายงานช่างเนี่ยเพิ่นจะต้องมีการครอบครูซึ่งการครอบครูนี่ก็มีหลายหลายลักษณะเนาะ
ครับ
ว่าครูช่างฟ้อนครูหอกครูดาบอย่างก็จะมีครูไสยศาสตร์ก็จะมี กำไหวกำกล่าวนี่แตกต่างกันไป
ของเขาได้เฉพาะพุทธศาสนาเนี่ย
ซึ่ง ของเขาพุทธศาสนาอย่างเดียวจะอาศัยด้าน พุทธคุณล้วนๆแต่ว่าแบบอื่นเนี่ยบางทีจะอ้างอำนาจของผู้ถือวิชาอย่างมาเป็นนั่นสักขีพยานหรือมาเป็นครูบาอาจารย์ตัว
ครับครับเพราะฉะนั้น
มาเป็นที่พึ่ง
ยืนยันก็คือว่าภาพกิจกรรมของไหว้ครูตัวเนี่ยเขายืนยันได้เลยว่าเขาทำเพื่อพุทธเจ้า
พยายามให้พระพุทธศาสนาเนาะพระรัตนตรัย
ครับครับพุทธศาสนา ครับครับครับ
นั่นเองนะเป็นฝ่ายพุทธล้วนๆครับ
ครับครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอเจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนที่ได้รับชม รายการข่วงธรรมในวันนี้ ซึ่งอาจารย์คีรินทร์หินคงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ในวันนี้ได้ นำเสนอในเรื่องของพุทธศิลปกรรม ซึ่งเป็นสาขาวิชาหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่วัดสวนดอก ได้เปิดทำการเรียนการสอนมาเป็นปีที่3และสาขาวิชาพุทธศิลปกรรมนี้ถือว่าเป็นสาขาวิชาที่เปิดแห่งเดียวในโลกในประเทศไทย การพัฒนาการของ พุทธศิลปกรรมนั้น มันก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับพระพุทธศาสนา ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็มีการก่อสร้างห้างแปง องค์ประกอบของพระพุทธศาสนาของเฮาจึงครบบริบูรณ์มีศาสนบุคคล ผู้ก่อตั้ง มีศาสนธรรมคำสอนมีศาสนสถาน อันเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้ามีศาสนวัตถุรูปเคารพต่างๆทั้งหลาย แล้วก็มีศาสนพิธี ศาสน วัตถุและศาสนสถาน มันกลายมาเป็นงานทางพุทธศิลปกรรม โดยเฉพาะในสมัยพุทธเจ้าเนี่ยศาสนสถานสิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็คงแสดงออกถึงความเป็นพุทธ เราจะหันได้ว่านางวิสาขาก็ดีท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ดีสร้างวัดวาอารามเนี่ย เพื่อ มุ่งหวังถวายให้เป็นศาสนสมบัติในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นศิลปกรรมมันก็ต้องเป็นศิลปกรรมของพุทธ ผู้ที่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญ ที่เราได้หันในพระคัมภีร์ที่ปรากฏมีชื่อก็คือท่านพระโมคคัลลานะ ซึ่งท่านนั้นได้เป็นวิศวกรที่ออกแบบก่อสร้างบ่ว่าจะเป็นวัด บุพารามของนางวิสาขาหรือว่าเชตวันของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี หลังจากพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วก็มีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทั้งหลายเอาพระพุทธศาสนานั้นเป็นสรณะเป็นที่จั้งที่เปิ้ง แล้วสิ่งก่อสร้างต่างๆก็คงจะ ขับเคลื่อนขยื่นจากวัดเข้าไปสู่วัง คงจะเป็นนำเอาศิลปะของพุทธนั้นไปสร้างไว้ในวังและต่อมาเมื่อสมัยหลังพระเจ้าอโศกมหาราชประมาณพ.ศ. สัก 400-500 ปีหลังจากพุทธเจ้านิพพาน ก็มีพระพุทธรูปเกิดขึ้น ก็จึงมีพุทธศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือรูปเหมือนพระพุทธเจ้าที่ปั้นก็ดีที่ศิลปิน บรรจงสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นพอมาถึงยุคในสมัยปัจจุบันนี้เราจะหันว่า บ้านพุทธเมืองไทยก็ดีศาสนาพุทธที่อยู่ในประเทศใดประเทศใดในโลกนี้ก็ดีก็มีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ในประเทศอินเดีย จะมีสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาเต็มไปหมดบ่ว่าจะเป็นเจดีย์เป็นสิ่งก่อสร้างโดยเฉพาะถ้ำที่เปิ้นเจาะศิลปะพุทธเข้าไป สร้างเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นชาดกนิทานก็ดี มาในเมืองไทยของเฮาเนี่ยภาคเหนือ มีความโดดเด่นในสัญลักษณ์ในเอกลักษณ์ของศิลปะแบบล้านนาภาคอีสานก็มีสัญลักษณ์มีเอกลักษณ์ของล้านช้าง และพอมาเปิดสาขาวิชาพุทธศิลปกรรมในภาคเหนือ ก็มีการเรียนการสอน นี้เป็นวิวัฒนาการที่ ศิลปกรรมพุทธเท่านั้นจะว่าไปก็เกิดมาตั้งแต่สมัยครั้งพระพุทธเจ้าแล้วก็ไล่ลำดับมามีหลักมีฐานที่เฮาหันอยู่ในประเทศอินเดียก็คือถ้ำอจันตาเอโลลามีเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ที่แสดงปฐมเทศนาและเจดีย์เมืองกุสินาราที่ปรินิพพานเป็นต้นพอเฮาเปิดเป็นสาขาพุทธศิลปกรรมที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่เป็นแห่งแรก เฮาก็มามองถึงแผนในการพัฒนาที่จะทำอย่างใดให้สาขาวิชานี้เนี่ยเป็นสาขาวิชาที่มั่นคงคำว่ามั่นคงก็คือว่าเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ยอมรับของวงวิชาการ ในจำนวนนิสิตที่มาศึกษาเล่าเรียนนั้นค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี ก็จึงมีการวางแผนกันว่าจะ ตั้ง สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งให้เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับสาขาวิชาพุทธศิลปกรรมโดยเฉพาะ ก็จึงได้มาขอความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชเขมากร เจ้าอาวาสแห่งวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนี้ได้มาตั้งเป็นห้องเรียน แล้วในอนาคตตั้งหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มีความสนใจ ว่าจะ ให้สาขาวิชาพุทธศิลปกรรมนั้น ได้มีตึกเป็นของตัวเองแล้วก็มีหอ พุทธศิลปะ ที่แสดงศิลปกรรมอันเป็น ผลงานของคณาจารย์และนิสิตในสาขาวิชานี้ จึงมีแผนในอนาคตอันใกล้ และอนาคตอันไกลอนาคตอันใกล้นี้ จะผลักดันทุกวิถีทางให้สาขาวิชาพุทธศิลปกรรมนั้น ได้รับการยอมรับในวงวิชาการ ด้วยการผ่าน ตามกฎตามเกณฑ์ของสกอ.ของประเทศไทย แล้วแผนในการที่จะสร้างสาขาวิชานี้ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ก็เพื่อที่จะ รองรับแผนต่อไปในการที่หากมีนิสิตนัก มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นก็คงจะเป็น สาขาวิชาที่พัฒนาไปสู่ภาควิชาหรือว่าเป็นคณะหนึ่ง ต่างหากเหมือนกับคณะวิจิตรศิลป์คณะ ของมช.หรือว่าเป็นคณะที่มีความเอกลักษณ์โดยเฉพาะนั่นก็คือพุทธศิลปกรรมเพราะฉะนั้น ในวันนี้รายการข่วงธรรมได้ นำเสนอกิจกรรม และการพัฒนา ของสาขาวิชาพุทธศิลปกรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่เพื่อให้สาขาวิชานี้เป็นที่ ฮูจักแล้วก็ ตั้งมั่นอยู่ใน เมืองล้านนาเมืองเชียงใหม่ของเฮา ท่านสาธุชนท่านใดที่ได้รับชมรับฟังแล้วมีความสนใจ อยากจะศึกษาหรือว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนางานด้านพระพุทธศาสนายังจะมีการก่อสร้างตึก ไว้ที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงมีการก่อสร้างหอศีลซึ่งเป็นเรื่องในอนาคตที่จะต้องใช้อาศัยงบประมาณแผ่นดินแล้วก็อาศัยแรงศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายหากท่านใดนั้นมีจิตเจตนาที่จะร่วมในการสร้างบุญด้วยการสร้าง สิ่งที่เป็นพุทธศิลปกรรมให้ลูกหลานเราได้สืบทอดได้ศึกษาเล่าเรียนขอเจริญพร ร่วมบุญร่วมกุศลได้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ที่วัดสวนดอกหรือว่าติดต่อผ่านรายการข่วงธรรมที่อาจารย์คีรินหินคงได้เป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ประจำ ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกผู้ทุกคนขอเจริญพร